ครับวันนี้แตงจะมารีวิวทำข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดชุบแป้งทอดกรอบครับข้าวโพดอ่อนชุบแป้งทอด
นี่ ขี่ข้าวโพดไปอยู่
อ่า
จะทำข้าวจะทำครัวครับ
ตอนนี้กำลังจะหั่นแล้วก็เตรียมอะไรให้ให้เพื่อนดูแป้ง
เตรียม
ไหนอ่ะเอาแป้งให้เพื่อนดูไหนแป้ง
นี่
บอก
อีกหน่อยจะได้ทำให้พ่อคุณพ่อคุณแม่กิน
เออเออ
กินหมดไหมเนี่ย
กินหมด
หมดไหม
แล้วก็ข้าวโพดอ่อน
ไม่คนก่อนคน
อ่ะคนคนคน
เอาเจ้าหมีกูไปกดน้ำมา
อุ้ย
อ่าหนูอยู่ที่นี่ก่อนกงมาวันมาก่อน
เอาแป้งใส่อีกไหมแม่
เราทำก่อน อะไร
แป้งใส่อีกไหม หรือพอ
อยู่นี่ก่อน
พอแล้วเยอะเกิน
เดี๋ยวให้ย่าดู ให้ย่าดู
อีกสักนิดหนึ่งได้เนี่ยกลัวกลัวไม่จับไม่ใช่อะไรหรอก
อืม เดี๋ยวไม่จับเออ
พอพออยู่ก่อนเออนั่นแหละ
เอาคน
เออ
มันเป็นสีอ่อนเลยด้วย น้องแตงคนเอง
โอเคเดี๋ยวตั้ง
เองเอง นั่นแหละ
ใส่มา
แหละถ้ามันเหลือเองก็เทไปในประเดี๋ยวถ้าเองทอดถ้ามันเหลือนะเองเทไปในไอ้ไอ้นี่เลยทอดไปเลย
อ๋อแตงเอาลงมาเลย
มันกินได้ทั้งหมด
ใช่เอาเลย
แต่ไอ้ไอ้แตงอย่าเอาน้ำลงไปนะ
อ่า
อืม
เอาแต่ข้าวโพดมา
เออ
คลุกเดี๋ยวเธอจะทอด
นั่นแหละถ้าเกิดมันมีปัญหาว่านั้นเองก็โรยแป้งทับไปอีกมันกรอบแล้วแป้ง
อืม
อืม
อะอร่อย
โอเคจบ
อืม
แป้งกับข้าวโพดแล้วก็ไข่เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงทอดเดี๋ยวมาดูตอนทอดเสร็จนะคะบอกเพื่อนๆ
แล้วครับแล้วอะไรเนี่ย แล้วป๊อปคอร์นอ่ะ
ป๊อปคอร์นมันผสมอยู่
แดงอย่ายุ่งกับกระทะมันร้อน
เขาชอบกินซอสมะเขือเทศไงเขาเลยแบบอร่อย
นี่นะครับ
จริง
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
โอเคสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกหน่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อย
นะ
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไพสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้เพิ่มอีก
ร้อนระวังชิ้นร้อนนะลูกชิ้นล่างๆชิ้นที่มันไม่ร้อนอ่ะข้างล่าง
อืม
เออ
เป็นไงไผ่รสชาติ
เลย
อร่อยกินเลยลูก กรอบเป้าอันหลังอ่ะ
กรอบ กรอบแถมหวานอีก
เหรอ อ๋อ แสดงว่าอร่อยจริง อ้าว เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบายอย่า
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
พูดดังๆ
ให้ด้วยนะครับบ๊ายบา
พูดดังๆให้เพื่อนๆ
ย บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย